ก็กราบสวัสดีน้องที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ้ำพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าพี่จะมาสอนรับ skin ปืนแบบฟรีๆชุดฟรี skin หมัดฟรีแล้วก็ของมาใหม่เยอะแยะมากมายนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของฟรีๆนะครับก็อย่าพลาดคลิปนี้นะครับแล้วก็จะมาอัปเดตในส่วนของใหม่ๆนะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราด้วยนะครับน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับเนาะหรือว่าตอนเย็นวันนี้นะครับทุกคนที่แบบว่าจะเริ่มอัปเดตเข้ามานะครับและจะมีการอัปเดตครั้งใหญ่นะครับและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมทั้งหมดนะครับที่แบบว่าพี่จะนำมาให้ดูนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าเมื่อวานนะครับเนาะพี่ก็รีวิวไปแล้วนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเนาะในส่วนของใหม่ๆนะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับทุกคนก็ถือว่าหลายๆคนก็น่าจะได้ดูไปแล้วนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าได้ดูไปแล้วก็น่าจะรู้นะครับเนาะว่าจะมีอะไรใหม่บ้างนะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราเนี่ยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนแต่พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าของใหม่ๆที่จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็ถือว่ามีเยอะแยะมากมายนะครับและของเก่าๆก็มีเหมือนกันนะครับแต่พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าของใหม่ที่จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ามีเยอะจัดๆเลยนะครับทุกคนก็คือหนึ่งเลยนะครับเนาะของใหม่ที่จะอัปเดตเข้ามานะครับก็จะเป็นทางด้านของ skin ปืนชุดต่างๆหรือว่า skin ต่างๆนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูจากคลิปนี้แล้วกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูแบบละเอียดเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้อยากดูนะครับเนาะก็ดูคลิปนี้จบแล้วกันนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู 5,000 คนดูขึ้นไปมีการแจกเพชรแบบฟรีๆด้วยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับถ้าอยากได้เพชรแบบฟรีๆก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับคนละ1ไลค์คนละ1แชร์แล้วกันนะครับทุกคนแต่วันนี้นะครับเนาะก็คือจะมีทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่นะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับก็เป็นทางด้านของตู้ lucky ตัวใหม่นะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณเลยนะครับก็เป็น Lucky Royale ตัวใหม่นะครับก็เป็นตู้สายฟรีเลยนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของชุดตัวนี้นะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาให้เราสุ่มแบบฟรีๆนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณเลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าระบบตู้นะครับเนาะก็จะเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนะครับและมี skin ปืน AUG นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสุดโหดนะครับเนาะกระโดดยิงเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ามีสถานะด้วยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับแถมยังอัปเดตเข้ามาในตู้แบบฟรีๆด้วยนะครับก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่ล่าสุดนะครับก็ถือว่าสุดก็โคตรเท่แล้วนะครับแล้วก็มี skin ปืนนะครับและมีของในนี้เยอะแยะมากมายนะครับสังเกตได้เลยนะครับเนาะว่าจะมีการเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้นะครับเนาะในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะได้เล่นแน่นอน 100% นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า ไม่ผิดหวังแน่นอน 100% นะครับทุกคนก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับทุกคนก็เป็นแบบนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจริงๆนะครับทุกคนแล้วก็ของใหม่ที่จะอัปเดตเข้ามาก็มีเหมือนกันนะครับเนาะก็อันแรกนะครับก็เป็นทางด้านของท่าทางกุจีนนะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับก็เป็นทางด้านของท่าทางที่กินอาหารอยู่นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนและท่าทางตัวนี้นะครับก็แจกให้แบบฟรีๆนะครับทุกคน ท่าทางตัวนี้นะครับก็จะอัปเดตเข้ามาแจกให้เราแบบฟรีๆนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในสองท่าทางตัวนี้นะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของท่าทางตัวนี้นะครับก็คือเป็นท่าทางกดสโครกนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสามารถกดแล้วก็วิ่งได้อะไรประมาณนี้นะครับก็ถือว่าโคตรสุดเลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับก็เป็นสโครกทองคำอะไรประมาณนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเอฟเฟกต์โคตรเยอะนะครับเนาะแล้วก็น่าเล่นจัดๆนะครับเนาะน่าซื้อจัดๆเลยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับก็คืออันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของท่าทาง Booyah นะครับเนาะก็เป็น Booyah Pass นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าโคตรโหดโคตรเฟี้ยวนะครับเนาะก็มีมือรองรับเราประมาณนี้นะครับทุกคนท่าทางตัวนี้นะครับเนาะมันจะอยู่แบบนี้เลยนะครับจนกว่าเราจะออกจากท่าทางนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็เป็นท่าทางกบนะครับทุกคนก็เป็นท่าทางกบประมาณนี้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่นะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับก็เป็นท่าทางกบประมาณนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของอีกหนึ่งท่าทางนะครับก็นี่เลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยแล้วกันนะครับว่าเป็นท่าทางดาวเต้นนะครับเนาะก็เป็นดาวเต้นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับท่าทางตัวนี้นะครับทุกคนพี่เขาบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเป็นดาวเต้นหางเครื่องอะไรประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็นี่เลยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าชอบเป็นพานโลงนะครับเนาะท่าทางกวนก็มีนะครับทุกคนก็นี่นะครับเนาะก็เป็นการเก็บศพนะครับทุกคนก็เป็นการเก็บศพในเกมนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่เขาบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าโคตรสุดเลยนะครับทุกคนก็โคตรจริงนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้านของท่าทางตัวนี้นะครับทุกคนนี่นะครับเนาะก็มีโปรยนะครับเนาะก็มีโปรยประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่เขาบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าโปรยได้แบบนี้เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของท่าทางนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งท่าทางเหมือนกันนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับท่าทางตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็แอบสับสนกันนิดนึงนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าน่ารักนะครับเนาะสำหรับท่าทางตัวนี้นะครับทุกคนก็นี่เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเรากดไปแต่ละทีมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าท่าทางตัวนี้นะครับสามารถใช้กับเพื่อนได้นะครับทุกคนแล้วก็ต่อมานะครับก็เป็นท่าทางตัวนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าขับมอเตอร์ไซค์นะครับเนาะก็คือแบบว่าขับมอเตอร์ไซค์ยกล้อมาแบบนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าโหดจริงนะครับเนาะแล้วก็เท่จัดๆเลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็อันนี้ก็เป็นทางด้านของแอนิเมชันการเปิดตัวนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับแอนิเมชันการเปิดตัวตัวนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าอันนี้ก็โหดอยู่เหมือนกันนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่า อยากได้นะครับเนาะในส่วนของการเปิดตัวตัวนี้นะครับก็ถือว่าเอฟเฟกต์เยอะมากๆเลยนะครับเนาะก็เตรียมตัวแล้วกันนะครับเพราะว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับอันนี้ก็เป็นทางด้านของสเก็ตบอร์ดนะครับเนาะไม่ใช่นะครับก็คือกล่องศพนะครับขอโทษทีนะครับก็คืออันนี้นะครับก็เป็นทางด้านกล่องศพนะครับก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะก็มีเยอะแยะมากมายนะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับสำหรับกล่องศพนะครับทุกคนอันนี้ก็เหมือนกันนะครับก็โคตรเท่นะครับแล้วก็มีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นกล่องศพกบนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าน่ารักมากๆเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับทุกคนอันนี้นะครับก็ถือว่าโหดมากๆเลยนะครับเนาะก็มีแบบว่าหมาจิ้งจอกนะครับเนาะอะไรประมาณนี้ด้วยนะครับเนาะแล้วก็ skin รถนะครับอันนี้ก็เป็น skin รถที่แบบว่ากิจกรรมที่จะอัปเดตเข้ามาเร็วๆนี้นะครับทุกคนก็เป็น skin รถตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าอย่าพลาดละกันนะครับเนาะสำหรับ skin รถตัวนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าโหดจริงนะครับทุกคนก็เป็นประมาณเลยครับแล้วก็กระบะซิ่งก็มีนะครับใครที่แบบว่าอยากได้กระบะซิ่งนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นพ่อน้องออนิวนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ากระบะซิ่งนะครับเฟอร์รารี่ก็มีของเขาด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นทางด้านของ skin เฟอร์รารี่ตัวใหม่ล่าสุดนะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับก็เป็น Lamborghini นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสุดจริงนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ากิจกรรมนะครับที่จะอัปเดตเข้ามามีเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็นี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็คือน่าเล่นจะจัดแล้วนะครับสำหรับ skin ตัวนี้นะครับเนาะก็ถือว่าสุดโหดเลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าน่ารักมากๆนะครับเนาะแล้วก็พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าน่าเล่นจัดๆเลยนะครับแล้วก็ skin มอเตอร์ไซค์ก็มีนะครับสำหรับ skin มอเตอร์ไซค์นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคน ถามว่าหมดแล้วหรือยังนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ายังไม่หมดเท่านี้แน่นอนนะครับยังเหลืออีกเยอะแยะมากมายนะครับเนาะสำหรับ skin ที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสุดติ่งกระดิ่งแมวแน่นอนนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่า skin รถตุ๊กๆก็มีกับเขาไปด้วยนะครับก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เป็น skin ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราเลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าน่าเล่นมากๆเลยนะครับสำหรับกิจกรรมนั่นเองนะครับทุกคนก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็ถือว่าพี่จะรีวิวแบบว่าคร่าวๆประมาณนี้ให้ดูก่อนละกันนะครับเพราะว่าสิ่งของที่จะอัปเดตเข้ามานะครับก็มีเยอะกว่านี้อีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกคนที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมคร่าวๆแล้วกันนะครับที่แบบว่าพี่รีวิวให้ดูก่อนที่แบบว่าเกมจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะเพราะว่าน่าจะอัปเดตวันนี้แล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้และอีกรีบคอมเมนต์เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมาทำคลิปบอกแล้วกันนะครับถ้าอยากรู้อะไรอีกนะครับทุกคนเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับเนาะและพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าคอยขออะไรมานะครับเนาะก็คือถ้าเคยขออะไรมานะครับเดี๋ยวทำการแจกให้เร็วที่สุดเลยนะครับเนาะแล้วก็น้องๆคนไหนอยากได้อะไรให้คอมเมนต์มาได้เลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเนาะก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับตอนเย็นวันนี้มีแจกแน่นอนนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับบ๊ายบาย